อีกคันก็ลงไปพุ่นสะคองลุ่มคันพายพุ่นทางนี้นะมืดเลยนี่คือเขาย่อกันเทิงเลย
เอาเลย
เจ้าจะอยู่ในคลองนั้นได้
คืออยู่ในของนี่บัดนี้ฮะ
สิสิขังไว้ของอีกว่าหรอกอันนี้เนาะจูนระเบิดใช้กันยังบ่พอสิขังกันไว้ของอีก <laughs> จำกบจำเขียดนะ
กันว่ามีเงินและยาได้
เอาเงินให้ก็มีแต่อยากมือชื่อจะมา
บ่ได้อยากซื้อยามาดอก
บ่ได้สูบมาแล้วบ่ะไผก็บ่อยากให้ได้เนาะบ่ Bao Wiang
ไปทางไหนอีกบัด
อัปเดตบ่าวเทิดสาวใบล่าสุด
เจ็ดดุมนะ เสือเจ็ดดุม
ยังอันหลายกว่าสามลุมกินอีก สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดจุผู้ชูคนพี่น้องเนาะเบิดจมองชุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพบพ่อกับช่อง YouTube ของว่าวิงชัยใจเกินร้อยเพียงเนาะอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พา FC มาเบิ่งเรื่องของนางใบไอเทิดปวดหัวคือเก่าคนไหนพี่น้องเนาะ FC อย่างไรก็ไปฟังไปเบิ่งไปชมนำกัน เพราะว่ามันใกล้แน่พี่น้องก็อยู่นี่มันใกล้แล้วก็มาถ่ายคลิปร้อนๆแน่นๆให้พี่เบิ่งนั่นแหละ FC กับเพิ่นผู้เพิ่นบ่มักก็หลายคนอยู่พี่น้องแต่ว่าเฮ็ดคลิปเนาะพอได้ลงช่อง YouTube พี่น้องเอ้ยถ้าผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอ่ะไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ย
อีกคันก็ลงไปพุ่นสะคองลุ่มคันพายพุ่นทางนี้นะมืดเลยนี่คือเขาย่อกันเทิงเลย
เอาเลย
เจ้าจะอยู่ในคลองนั้นได้
คืออยู่ในของนี่บัดนี้ฮะ
สิสิขังไว้ของอีกว่าหรอกอันนี้เนาะจูนระเบิดใช้กันยังบ่พอสิขังกันไว้ของอีก
กันว่ามีเงินและยาได้
จำกบจำเขียดนะ
เอาเงินให้ก็มีแต่อยากมือชื่อจะมา
บ่ได้อยากซื้อยามาดอก
บ่ได้สูบมาแล้วบ่ะไผก็บ่อยากให้ได้เนาะ Bao Wiang
ไปทางไหนอีกบัด
อัปเดตบ่าวเทิดสาวใบล่าสุด
เจ็ดดุมนะ เสือเจ็ดดุม
ยังอันหลายกว่าสามลุมกินอีก
แก้ยากแล้วนั่นนะ
เขาให้จักเขาบ่เอาให้ไปจักหน้าเสื้อผ้าน่ะ
เห็นมาใหม่เลยบ่คำข่าวบ้าน
อืม
เออ
นี่เป็นหลักของเขาไปจักแหละ
แกเขาทิมลงมาให้แต่เทิงเลยพญาสู
เขาจะเอาไปตากไว้จะว่าไปลักของเขาแห้งเลยเนาะ
อืม
มีที่คนบ้านคอยและรักเสียหน่อยเขา
วันนี้เป็นไป
ไผน่ะ
ช่างว่าแท้บัด
อีกแบบ
ลักของเสือน้อย เสือใหญ่ยังว่าพ่อได้นุ่งหุ่มกระตนกระโตเสือน้อยสิหุ่มยังอ่ะนะ
พี่ช้างอีกสิมาหยอกอยู่นี่จะน้องเตะหัวลูกจังหน่อยนี่
อืม
ก็ออกไปเลยเพิ่นนี่ใจน้ำในพี่น้องว่าไปเลย
จักมันเห็ดสังยา
สิกินหยังบัด
ทุบหันปั๊บนี่จับไปหันจับนี่จับตัวนั้นปะนี่นี่ปะนั่นจับไปต่อเลยเลยนะ
เครื่องแต่งหน้า
แต่งหน้าบัด
นี่เครื่องแต่งหน้าคอยนี่
ไปใช้บัดนี้
เอาสิแต่งหน้าบ่บัดนี้
อืม
แต่น่าจะไปใช้บัดนี้
เอา
แต่งหน้าแล้วบัด
เปลี่ยนชุดใส่ชุดสเก็ตบ่านะหลายแท้ชุดเพิ่นนี่ฮะ
เอ้าบ่เถิดว่าจักเขาให้บ่ให้เราวะเห็นเข้าบ้านมาแล้วมีโลด
ปอแตะเครื่องสำอางแล้วมีครบคู่อันเนาะนี่ฮะ
อืม
ส
ว่าแล้วเฮ้ย
ฮะเราเอามาได้ใช้ชื่อเอาบ่ยังมาได้ใช้มันไปหาร่างของเขาว่าเอ้ยไป
นางงาม
คุยซื้อเอา
เออได้เงินแล้วชื่อเอา
นี่เบิ่งดูมากับกัดขาบมาให้นี่เห็นนี่
คัน
มาและกัดขาบมาให้
เออ ห้อยแก้วมา
มายังเอาข้ามาเนาะ
มาหลักเอาของเขา
สิใหายหรือบ่ใหายเงินเดี๋ยวนี้นะ
ให้เรื่องไหนก็ล้มกันซะก่อน <laughs> ว้าวใจเย็นๆได้กว่าล้มกันแป๊บเดียวได้ที่อยากได้เงินหน่อยได้เงินผัดโตนเทียงไปป้ากันอีกแล้ว
ให้วานนี่ไปเลยบ่วาน
โดดเทียงเลยแหละ
ฮ่าเนาะ
ว่าแต่ยามหนาวไว้ทายามหนาวได้ครีมทาผิวน้ำบ่อาบปัดมาทาผิวบาดนะ
เนาะ
เฮ็ดไปทั่วแท้นี่
นี่แหล้วจำเราประทามือเราลงทานเนาะเฮงเขากลับเลย
มันทางเป็นแท้บาดนี้ฮะ
อืมเฮ็ดไปละบาดนะ
น้ำอาบทาครีมทาผิวบาดนี้ครีมทาผิวกันแดดบ่เนี่ยกันแดดเหรอวะครีมทาผิวกันแดด
นี่ทาแล้วเพิ่นเอาแนวมาเช็ดเอาได้บาดนะมันเป็นแนวมันบ่หรือว่าใด
ถ้าต้องเช็ดออกบ่น้องใบ
โดย
คันบ่เช็ดออกได้จ้ะ
ก็เป็นพิวสิเจ้า
เอาแล้วไม่ช่างว่าแต่บ่บด
เดี๋ยวเจ้าเมื่อได้แต่ตัวนี่ได้บัดนี้นะพังในละเว้าน่ะเนาะ
เราขังไว้เลยดิ
อ่าแล้วขังไว้ละเด้เราสวดมนต์มุทายะมาใส่ละ
เนาะ
แล้วบ่ขังเนาะละจูดมันแตกไปแล้วตะกี้เราขังไว้ของแก้วแล้วจูดแล้วมันแตกเลย
เออ
เอาค่อยค้างไว้อีกนะผู้อยู่ผู้อยู่กอนไม้ผู้ก็ไปถมไว้
เอาแล้วช่างว่า
ก็ไปหาน้ำนะแม่ในกอนไม้นะมันมีจะก้อทำไมแถวนี้นะ
บ่จักนำแล้วก็ได้อะไรก็ได้
ตึ้มหัวใจวาย
คอยขอเงินนะไอ้
ว้าว
เอ้า FC เพิ่นเว้าอยู่ได้นี่ถ่ายมื้อใดก็ขอแต่เงินเพิ่นว่ะอืมข้อยก็ล้มกัน
ขอเงินมาจากได้ไปซื้อจะมาได้
ฮะ
ตาเว้านะ
ใครนั่นได้เพิ่นยาขายให้แล้วเนาะ
แม่นบ่สบายเป็นยาขายแล้วว่าเดี๋ยวนี้
บ่ได้แม่นได้แต่ข้อยห้ามนะเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพิ่นบ่ได้ห้ามข้อยบ่จักผู้ขายดอกข้อย
แล้วฉันคอยแจ้งจับได้สะ
แจ้งจับไผ
แจ้งจับพวกใครที่ผ่านมาได้สะมันดีบ่
เจ้าสิแจ้งเฮ็ดหยัง
นั่นการนั้นแหละจังหวะคอยยังเป็นคนดีนั่น
ตำรวจบ่เชื่อเจ้าดอก
ตำรวจลองเบิ้งตำรวจที่ประสัวคอยก็สิซีแค่ตำรวจเบิ้ง
เออจะเว้าลามไปฮอดเพิ่นนะผิดบ้านผิดเมืองได้เนาะ
แม่น
ว่าเถอะ
นั่นแหละเพิ่นจังให้เนาะ
อ่ามันได้ของกินของอยู่แล้วก็มีพอกินอยู่ได้กลัวอีกสุกเนาะล้างถ้วยไว้สะอาดอีกไผเป็นผู้ล้างถ้วยมานี่ฮะฮะเพิ่นแหละเออหันเด้ซะแสดงว่าแกล้งบ้าตอนที่เฮามานี่
อืม
ทาขอกทาคิวอยู่
กลางคืนเป็นจั่งใดจังลุกไปหันไปนี่อยู่นอนนะบ่เว้านำแล้วบาดนี้
เราจะไปหาการกบ
มีปัดโตมีดแถบาดนี่มันละคมแท้บ่เวียงอาทิตย์หยังนี่
คันคอยแท้ที่หัวคอยนี่ก็บ่ผิดไผ
โย
เอ้าช่างว่าใช่มัน
ก็ ช่างเว้าแท้ๆหัวแล้วสิผิดไผกันก็ผิดบ้านผิดเมืองแล้วเข้าไปเขาก็ว่าคนบ้าแล้วเนาะไปแถวหัวโล้น <laughs> เออแถคิ้วเลยนะแนวย่านเนาะบ่เวียงนั่นน่ะมันบาดนางตาก็เลือดออกล่ะ
แต่หน่อยมันบาดนั่นเอ่อบ่มีคัตเตอร์แล้วเนาะ
อา
คัตเตอร์ก็บ่ได้ถือมาซ้ำ
เออเฮ็ดแปลเป็นเบิดเนาะ
เป็นเบิดนะหั่นน่ะแทฮัดขนตาบาด <laughs> ยอมเลยข้อยคันเป็นผู้อันแบบนี้
เน็บใส่ในมือได้มีแท้ก็ดิ
อืม
โหดอะดิ
บ่ต้องหาโฮงมัน
แม่นย่านได้ข่อยย่านบาดมือบาดหยัง
อืม
หยุดแม่ไทยนะ
ไปจวด จะไปจวดแล้วโดนโย
ไปจ่าเราระบาดกว้างแล้ว
มาเลยตู้เงินตู้เงินหลีมาหลีมาอีบ้านหลานไพ่เจ้าเฮ็ดช่างอันนี้ฮะย่านนะข่อย
พวก เอื้อนลงมา
งามว่ามีแถ
เอื้อนเขาทำเงินมาเราให้ไหน
เออเรามาได้นะ
อะ
เฮ็ดจะได้นี่ฮะ กินว่ามีแถว่าซั่น
นี่เจ้าของเถียงเพิ่นมาอีกแล้วเพิ่นบ่มาดอกเพิ่นลาบแล้วเนาะ
มาอะไรอย่างมานี่นะ
แม่นบ่
เอาเห็ดรอดแล้ว
โอ้กาว่าฝนตกมานี่เหียมัน เข้าต้อนเลยนะป่าเนาะ <laughs> เฮ็ดตอนแดดมันเฮ็ดง่าย
เฮ็ดตอนแดดมันเฮ็ดยากได้ฮ้อนแดด
บ่แล้วเราก็เฮ็ดบานสิเฮ็ดอยู่แดะอืม
อีแม่เอ้ยมาทะลงมาแทใส่คอยแน่
แท้
แม่เทวดุษเทวดาเอ้ยบักคุ้ยไอ้คำพี
แท้ผม แท้ผมแต่งหน้าสิไปไสนี่
คอยสิเป็นเห็ดนางฟ้า
สิเป็นเฮ็ดนางผ้า
แมน
เป็นพี่บ้าให้หลายตัว
ผัวๆน่ะ
เบิ่งเสื้อคูดคอยนี่
เสือคูด
หนึ่งสองสามนี่
เสือหยัง
<coughs> เสื้อสมิง
เสือเทิดบ่
ตั้งสติดีๆนี่กว่า
เอาอะไรบัก อันนี้อยู่ๆก็บอกที่ให้หมูตั้งสติจังนั้นก็โดนกับปั่นนี่ยันว่า กินกับปั่นบ่ได้ต้มว่าได้กินสันแกงบ่ได้ต้ม
เจ้าก็อยากให้หลายว่าเราเว้าแบบนี้แต่เทื่อนะลึ่งๆแล้ว
ลึงเลยเนาะ
ชินเลย
ลึงเลยสิ้นเลย
มาบ่ตัวเงินบ่ตัวเงินหรือเราเมื่อว่างๆ
เออวางบ่มาจ้ะ
เมื่อวังแล้วเรามาเลย
แล้ว
เมื่อนะพวก
อืม
พี่สั่ง
เราบ่มาแล้ว
แต่งตัดสินให้ยกหนึ่งเสมอกัน เคยได้ยินเรื่อยเลย
สะเก็ดระเบิดตกทั่วเถียงระวังนั่น
ลงเหยียบในพวกแห้งเนาะ
อะ
กะยนนั่นเด้นะได้ยินว่าเสียงยนนะมันสิระเบิดพวกเจ้าถิ่มนะสิเจ้าเฮ็ดละโลละเล
เฮ็ดแบบใดโลโลเลเลแต่ข้อยกูได้เฮ็ดเพียง
ยนไปเตือนเลยนะเสียงยนนะบ่เห็นซะบ่บ่ได้ยินซะบ่ถึงฟ้านะ
ถ้าเราโตนก็ก่อนขออภัย
อย่าย่างไปมิ่นได้ตู้น้ำน้ำน้ำเนาะ
อย่าออกไปไอ้
น้ำเนาะ
จะได้เขายิงอะไรได้
มันโดด จนมันหักเนาะห้วย
อ้ำ
ได้เฮ็ดเถียงให้ตู้เงินอีกเจ้า
เออ
แฮงอีก
ว่ามีตู้เงินแล้วจะมาครับ โทษก่อนขอตกนะ
เออ
เถียงเจ้าบดี
ไม่ก็บ่มีลงทานแล้วบาดนี้เฮ็ดหยังเลี้ยงชีพ
แล้วใส่ไว้อีกค่อยได้เถิด
เจ้าของเถียงเพิ่นก็ยอมแล้วมาบอกให้ไปก็ว่าบ่ยอมเนาะ
ยอมแล้ว
วีค่อยได้เถิด
ข่อยจะไปหาตู้เงินนะข่อยบัด
มันบ่มีมันอยู่ อืม
มีแต่บอนเดียวนั่นแหละ
เป็นไร
มันอยู่ได้
ไปใส่อยู่เนาะเบยบ่
ที่ไปซ่า
มัน
เอาแหละ
เมื่อวานนี่เป็นหยังคือไปผีพิชาติฮะไปไป
มีแต่ไปวางเดียวนั่นแม่นจบ
เอาเจ้าคือฮู้
เอ้ามันยังจิฮู้ข่อยก็ฮู้จักคือกันกับเจ้าแหล้ว แต่เจ้ายังฮู้เบิดเนาะอีหยังกะ
ไปบอนเดียวนั่นแหละ
สุดกับ สุดกับสีชมพูหรือสีอิฐบ่เนี่ยฮะ
ม่วงบ่สีสีหยัง
แล้วแต่งตัวก็เป็นได้ฮะน่ะ
โอ้ย สิมายำกินกู้นี่นี่
ถูกไปผม
ไปใช้ เอาเงินมาคอยสิไปนี่แล้วสิเจ้าอยู่ในนี่สามคน
แบกเอาจกเอาเสียมน่ะ
ไปใช้
ขุดคุมผม
คุณคุมใส่
คุมพังมึงเองไอ้ปีศาจ
เว้ย
<laughs> ย้านอยู่บ่ ไอ้
เราเราบ่ย้านผีได้แล้ว
มันเดือแล้วเนาะบอกไป
กาย่านเลยเนาะ
เดือย่านแล้วรุ่นเรานะ
เบิ่งเด้คุมอยู่โจอยู่คอยบ่ได้กล้าย่างเข้า
อืม
เราเอิ้นข่อยมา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 เรา ข่อยวายอยู่
ข่อยแล่นปบพู้นแหล้วข่อย
เป็นหยังคือเข้าไปว่าเมื่อวานนี่เถอะเว้าอยู่ว่าเพิ่นสอนที่เจ้าฟังอยู่บ่
เข้าไปหาหยังอะนะบ่ต้องไป เข้าไปหาหยังอยู่ในประชานะอ้ายถามแน่เมื่อวานนี่นะ
เข้าไปหาลูก
เห็นมาแหละ
คอยไปได้ควัดเบิ่ง
อย่าไปช่างพลาดนะว่าบาง
โอ้
เอ้าเนาะ
นาแต่โคบรถก้อยเนาะ
เข้าไปหาลูกเนาะบ่แม่นแล้วว่าเข้าไปในอื่นแล้วเข้าไปหาลูกแล้วคิดฮอดลูกแล้ว
ถ้าว่าคอยควัดเบิ่งนี่ก็เบิ่งยังเช่นบ่ลูกเฮานะคอยเอาคืนได้ลูกเฮา
แบบมันคนเราขึ้นฮอดลูกเราก็บ่ตีได้คนดีๆแท้เฮานี่ไปหาก็ยังไปกราบไหว้พ่อแม่เนาะ
ว่าเจ้าทิมนะหันแท้บ่ลูกเฮาจะบอกคอยดีๆดู
แม่น
ทิ่มแล้วตายแล้วเนาะ
เราคิดฮอดลูก
ยังมาทันใจขาด
เว้า
ใจนะกระพริบกระพริบอยู่
เว้าไป
เด้อไปสิ
คอยคว้าขึ้นมามันว่ามันสิเน่าเปื่อยคอยต่อเอาได้ ว่าคอยต่อได้แน่นอนว่าลูกคอยยังสิเป็น
เนาะไปเรื่อยๆบัดเนาะ
พวกพวกพวกใต้แล้วคอยยังเอาดึงขึ้นมาได้ให้เกิดเป็นคน
แห่งลามสามสี่ห้าบาทนะ
แม่นบ่น้องใบ
นี่แต่มึงหัน
คันว่าเจ้าเข้าไปคิดฮอดลูกใครอยู่
ไปเปลี่ยนเขาผูกเขาตายเนี่ยเขาคืนมาซะ
เออ สิไปเปลี่ยนดอก ให้เขาฟื้นมาเมิดทุกคน กูกันลินกูกระต่ายน่ะ
ไปเฮ็ดไปซั้น
คนมันพอตายเลย
กูก็ยังเป็นคนคือเก่านี่ และพ่อมกูน่ะพวกให้เป็นนะเทวดาต่อให้ยาวๆนะเทวดาเอ้ย
ยังเว้าดังมาเลยเนาะ
อืม
โอ้ยเนาะ
หัวลาก็ได้
จักสิลายน้ำแดงข่อยก็ดี
อีจั่งใดครับ
สิลายมากไหม้น้ำเจ้าได้นี่ฮะ
มันไปจักแน่เห็ดแล้ว
บ่จักได้เฮ็ดบ่จักนะบอกให้เมื่อก็บ่เมื่อ
อืม
ฮะอ้าว
เอาแก้ไปนั่นรถ
โชว์ของดีบาดนี่
บอกยายามันก็บ่ยา
เฮ็ดหยังก็ได้
อืม
เออ
ถ้ามีเงินอยากไปทื่นอย่างเดียว
บ่นะคอยขอเงินนะเดี๋ยวนี้นะ
อ่า
จะเห็นบ่คอยมัดมีนะคอยตำเองได้นะคอยเฮ็ดเองได้นะ
สิ้นมันมี
อืมและน้องคอยก็มีซื้ออีมัดมี
แม่นบ่
คือคือไปอยู่น้ำน่องมึงซะ
เฮ้ยกูสั่งมันคือมานี่
เขาบ่แม่นบ่
และมันกับพวกมันซื้อมันนำพวกมันนำอี้เฮ้ย
บ่แม่นบ่เขาสั่งมึง
เขาสั่งกูก็ยาแต่กูก็สั่งเขาคือกัน เห็นแม่กูขายที่มันนะเห็นบ่แม่กูมักเงิน ขายให้ลุงกู
ชั่วเนาะแม่มึงเนาะ
เออก็แม่กูสู้อะแล้ววันนี้เอ้ากูอีกไปขายให้มึงอีกก็แม่กูซื้อ
กูบ่ซื้อ กูบ่ซื้อ
ก็กูก็มาซื้อมึงคือกัน
เออถึงสิเว้าแนวใดก็อยู่นำกันอยู่หั่นเนาะคนแบบว่าเนื้อคู่กันนะว่าสิเครียดสิฮ้ายกันถ้าเฮาเมื่อนี่ก็หอมแก้มกันคือเก่า
บ่เด้ย
นะ
คะแนนเอาเงินให้คอยคอยก็เมื่อลินอยู่บ้านพุ่นแหละช่วยช่วยอยู่บ้านพุ่นแหละ
เมื่อเล่นน้ำไผอยู่บ้าน
เอามาลินน้ำแม่คอย แม่คอยก็มีคือการบ้านดงพึง แม่คูณมีเด้อ
อยู่บ้านใช้ก็
แม่คอย ในเฮือนคูณมีเด้อแม่คอย แลกายายง้อนั่นเฮือนเขาบักเทิดนั่นจังหน่อยนะบักเทิดเอาคอยนั่นก็ไปแต่งในเฮือนคูณมีนั่นแหละ แม่คอยแหละ แม่คูณมีนะ <laughs> เฮ้อเฮ้อเลยดอนนะเป็นเอื้อยคอยเลยนะ และน้องซ้ายคอยก็มีอีกผู้หนึ่งนะน้องเบยนะและน้องเบยตัวได้อีกยังสิมีเดี๋ยวนี้นะฮะ
เบอร์ที่บ้านเนี่ย
น่ะน้องเบยพี่บ้าก็เรื่องของน้องเบยพี่บ้า
อืมยาหรือว่าให้กรอกยายาวมานี่
มื้อนี้คือบ่เห็นเลาสูบยามื้อนี้เนาะ
อ่าเห็นเธอหนึ่ง
สูบ ลงเผาระเบิดนั่นบ่
อ่า
เออ
เว้าไปเลยบัดนี้เนาะ
เหนื่อยใจน้ำเนาะไอ้เทิดเนาะ
มันก็เป็นแบบนี้เลยตลอดเลย
ตื่นมานี่ต้องได้เข้าบ้านบ่แต่ละมื้อแล้วย่างเข้าไปเลย เออ
เดี๋ยวสิให้คอยไปจี้อันนี้อีกบ่
ที่อย่างอีก
อีหยังอันนี้นะ
ทูบเว้ย
ถูกยังแบบนี้นะคอยบ่เคยเห็นเลยถูกแบบนี้กำลังเคยเห็นเดี๋ยวนี้
ไปหักจิ้มเขียวจังหน่อยก็เบื่ออันนั้นยากันยุงนะยาจุด
คอยยานยัง
มากินฮอดยาจูดยุงบาดนี่
เนาะ
ตาย
อะไม่ได้ยานเลย
อืมบ่ได้มีรถไปห้องหมอไรข้อยสิบอกให้ฮะ
เป็นหยังอะน่ะ
ไปกินฮอดทูบจูดยุงเนาะว่าของไผเบิดเสเบิดเส้นหนึงนั่นก็โยเห็นอยู่ดอกลายมันข้อยเบิดเส้นหนึงก็เห็นอยู่ดอกลายมันเจ้า
กินไปทุกที่บัดนี้ฮะ
อืม
ใครเคยกินอันนี้นะพวกเจ้าน่ะยุงน่ะตายหมดน่ะเคยกินอันนี้ยุงมากล้าคบคอยเท่านั้น
ยาอูดยุงได้อันนั้นได้
อืม
นั่งรถบ่บดแบบ
กินไปดูที่ตัวแดนบัดนี้
หัวอย่างเดียวติ
อืม
แล้วพวกเจ้าก็เป็นอันนี้ก็ย่านเคยกินเลย
เนาะย่านแน่เนาะ
น่ะ
กันยากันยุงยังกินเนาะ
ดากระยุงกับบุเรือ
อืม
กินเฮ็ดหยังติ
กินเฮ็ดหยังแม่นแนวกินไว้จูดอ่ายามกลางคืน
ย่านแล้วแบบนี้
ยุงสิครบพุ่นแหล้ว
ไผสีบ่ย่านแบบนี้ฮะมันเกินไปโพดนี่ฮะ
แนวมัน
อืม
เขียวโลด
เอาไว้หั่นว่านะอ่า
แม่นยังบัดนี้
แล้วเฮ็ดเอาหั้นแหล้วเราสิเฮ็ด
เฮ็ดไปได้เลยเนาะ
อืม
เฮ็ดเอาชื่อได้สาวไป
แล้วใส่ระยามีบีค่อยนะ อันนี้นี่นี่ลงเงินนี่นี่นี่ออกมาปูเงิน
เอาแล้วเออน้องปูเงินน้องน้ำทองยาบัด
ปูเงิน ออกมาออกมา
ปบลาเจ้าของเถียงเนาะ
นี่อยู่นี่เอง
เอาไปจากกรุงเทพปุ๊บเหรอ
นี่เห็นบ่ นี่ปูเงินนี่
อืม
เห็นบ่เอามาเว้าเซิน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 เว้านำเข้าแน่
เอาแล้วทื่อออกมามีแต่ยากาเพชรของปูเงิน บาดว่าปูเงิน
กันนี่กันเงินเลยนี่ ทันและทันเงินนี่ นี่ทันเงินนี่เห็นบ่ทันคำยังบ่ทันได้ทันนี่อยู่ในท้องก็นี่ทันคำนี่ทันคำนี่ นี่เด้นี่คำนี่ก็ทันเลยนี่นี่นี่
แม่นบ่
เห็นบ่
ลองไปเว่าไปเลยเลย
ทันคำเลยนี่เขาเคาะคำซื่อๆนี่คำของเก้เขาเอิ้นว่าของเก้บ่แม่นคำแท้
อืม
เข้าใจ
มันยังได้ยังจะว่ามันไปหาเอาเลยไปจากไหนอยู่ในบ้านน่ะยังบ่ได้เข้ามาเบิ่ง
มันก็มีรุ่นน้อยอีกได้ยากับบุงกว่ายาหยังน่ะ
นิดหน่อยของยาวเนาะ
เออ
มาบด
เอ้าเบิดน้ำมันขีดบ่ได้บัดนี้ฮะ
จัก
ตัวกล่องใหญ่นี่บ่ชูบไว้พอชูบกล่องใหญ่นี่เพิ่นน่ะชูบกล่องน้อยโอ้กินโอ
สูบฮอดยามีระดับเนาะ
กับไฟกับฮ้
้
รีเจนซี่ก็บ่จักฮะ
อใช่งอกอะนะ ที่กับไฟลอยก็เป็นเนาะ
ยาเย็นอะบีบตับน่ะเย็นห้วยแล้วนะฮะอันเด็กบีบก็เป็นอีก
อืมไม่ธรรมดาเนาะ
เออถือว่าเชี่ยวชาญเนาะ
เห็นบ่เชี่ยวชาญมืออาชีพ
ยอมได้ข่อย
ยอมแล้วพี่น้องเอ้ย
เก่งอะดิ
อืม ทุกอย่าง
สุดยอด
ทำได้หมด
คักบ่สบาย
นี่ไม้บวกคอยดิสิเจ้าเอาได้เอาไหม
เอาไปเฮ็ดหยัง
ไกลๆเฮ้ย
อ๋อ
เหล็กไหล
อืม
มันเป็นเป็นน้ำเล็กไหลนี่นะมาเจ้าจังลายนะ
มึงเด้อ